สวัสดีค่ะฉันชื่อเตยค่ะฉันมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังมันเป็นเรื่องของฉันกับพ่อสามีฉันกับพี่นวยเราได้แต่งงานอยู่กินกันมาได้สี่ปีแล้วค่ะและฉันกับพี่เขาหลังจากที่แต่งงานด้วยกันฉันก็มาซื้อบ้านอยู่ใกล้ที่ทำงานจริงๆแล้วฉันกับพี่นวยเราเป็นคนต่างจังหวัดด้วยกันทั้งคู่พอเรามาทำงานในจังหวัดสมุทรปราการ เราจึงได้พบรักกันแล้วก็ได้แต่งงานกันในที่สุดฉันกับพี่นวยเราตั้งใจว่าจะลงหลักปักฐานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการเพราะที่นี่สะดวกสบายทุกอย่างใกล้ที่ทำงานเดินทางก็สบายกับข้าวกับปลาหากินสะดวกฉันกับพี่นวยจึงตกลงกันมาว่าจะมาซื้อบ้านและต้องตั้งลกกูกหลักฐานอยู่ที่นี่ หลังจากที่ฉันแต่งงานผ่อนบ้านหลังเล็กๆได้เกือบห้าปีจูู่งานที่ว่ามันมั่นคงก็เกิดล้มคืนไม่เป็นท่าทางบริษัทจึงจ้างพนักงานออกฉันกับพี่นวยเราทำงานที่นี่มาหลายปีแต่ก็โดนจ้างออกไม่ต่างจากพนักงานใหม่ฉันสองคนผัวเมียกอดคอกันร้องไห้เพราะว่าไหนจะค่าผาราผ่อนบ้านค่าผลล่อนรถแล้วถ้า ยังอยู่ที่นี่ก็คงจะไม่ไหวแน่ๆถึงแม้ว่ามันจะสะดวกสบายก็จริงแต่ทุกอย่างต้องใช้เงินทั้งหมดพี่นวยจึงบอกกับฉันว่าเราคงจะผ่อนบ้านต่อไปไม่ไหวแล้วพี่เขาเลือกจะเอารถกระบะผ่อนต่อเขาบอกกับฉันว่าถ้ามีรถก็สามารถทำมาหากินอย่างอื่นได้อีกเพราะว่าถ้าให้ผ่อนบ้านด้วยก็คงจะผ่อนได้ไม่เกินสองสามเดือนแล้วเงินที่มี ก็ต้องหมดไปสู้เอาเงินที่มีกลับไปตั้งหลักปักฐานที่บ้านนอกอย่างน้อยก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าหนเมื่อมันมีทางเลือกให้กับฉันไม่มากนักฉันจึงต้องจำยอมทำตามที่พีน่นวยบอกฉันมองบ้านที่ฉันอยู่มาห้าปีแล้วมองแล้วก็เสียดายพอฉันผูกพันกับบ้านหลังนี้ไปแล้วแต่ทำยังไงได้ล่ะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่หรอกค่ะฉันคิดแล้วก็อยากจะร้องไห้นะคะฉันเก็บข้าวเก็บของเตรียมย้ายกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดของพี่นวยพี่นวยเขาบอกกับฉันว่าพ่อของเขาเตรียมตัวต่อเติมบ้านเอาไว้ให้ฉันกับสามีได้กลับไปอยู่ด้วยกันถ้าฉันเลือกได้ฉันคงจะไม่ไปอยู่บ้านของสามีหรอกค่ะเพราะบ้านเขาเป็นครอบครัวใหญ่ มีทั้งลุงป้านอ้อาอยู่กันพร้อมหน้าพร้องตาฉันจึงไม่ค่อยชอบผู้คนพุกพานพูดแล้วก็อยากจะถอนหายใจดังๆหลังจากที่ฉันเตรียมเก็บของเสร็จเรียบร้อยก็มีบรรดาเพื่อนๆของสามีมาช่วยขนของขึ้นรถอย่างว่าเลยค่ะอยู่กันมานานข้าวของก็ต้องเยอะเป็นธรรมดาลำพังรถกระบะของฉันคันเดียวก็คงจะขนไม่หมดโชคดีที่ได้รถของเพื่อนๆสามี มาช่วยขนอีกแรงหนึ่งฉันก็เก็บข้าวของของฉันหมดแล้วก็ออกมายืนที่หน้าบ้านเพื่อเตรียมจะเดินทางฉันมองบ้านที่อยู่มานานแล้วใจหายว่าฉันต้องจากมันไปจริงๆแล้วสินะพี่นวยเดินมาจับมือของฉันแล้วก็บีบมือของฉันเบาๆเหมือนเป็นการปลอบใจฉันก็รู้ว่าพี่เขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับฉันนี่แหละค่ะฉันจึงก้าวขึ้นรถไปอย่างเงียบๆฉันใช้เวลา ออกจากสมุดปาการตอนบ่าย2องนะคะกว่าจะถึงบ้านของพ่อสามีก็น่าจะเป็นเวลาช่วงค่ำๆบ้านของพี่นวยเขาอยู่ที่เพชบูรณ์นะคะทำสวนมะขามหวานหลาย1 0บไลอยู่นะคะแต่ก็ไม่ใช่ของพ่อพี่นวยคนเดียวหรอกนะคะสวนมะขามหวานเป็นมรดกก็คือให้พี่น้องทุกคนทำร่วมกันพอเก็บขายได้เงินมาก็แบ่งกัน คนละเท่าเกันพี่นวยเคยเล่าให้ฉันฟังว่าพอแบ่งกันแล้วรายได้ที่ได้ก็พออยู่ได้เลยล่คะค่ะสามีของฉันบอกว่าจริงๆแล้วบรรดาญาติลงมติจะขายแล้วก็เอาเงินมาแบ่งกันแต่ปู่กับย่าของสามีฉันเขาไม่ให้ขายนะคะเขาบอกว่าเก็บไว้เป็นมอดกให้ลูกให้หลานได้ทำมาหากินต่อๆกันไป แล้วที่ผืนนี้ก็ยังอยู่จนได้ถึงทุกวันนี้ฉันใช้เวลาเดินทางเกือบสิบชั่วโมงก็ถึงบ้านของสามีเกือบสว่างของอีกวันหนึ่งเลยค่ะพอถึงบ้านแล้วบรรดาเพื่อนๆของสามีก็ไปพักผ่อนเพราะว่าขับรถกันมาทั้งวันหลังจากที่พักผ่อนกันช่วงเช้าของวันใหม่ฉันกับสามีเขาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาอาหาร บรรดาคนที่มาช่วยอย่างอิม,มีพีมันพออิ่มแล้วพวกเขาก็ขอตัวกลับนะคะเพราะว่าพวกเขามาช่วยฉันต้อนรับนะคะเขารู้ว่าฉันมานเหนื่อยฉันกับสามีจะได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เพชรบูรณ์อย่างสบายหน่อยขณะที่ฉันกับสามีกำลังจัดข้าวผองอยู่นั้นพ่อของสามีก็เข้ามาทักทายเราสองคนนะคะพ่อของเขาเป็นคนใจดี ยิ้มง่ายพูดจาตลกขบขันอยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดีจังเลยค่ะพ่อบอกกับสามีฉันว่าถ้าตอนนี้ยังไม่รู้จะทำอะไรก็ช่วยพ่อทำสวนมะขามไปก่อนก็ได้เพออไราะรายได้จากสวนมะขามก็น่าจะพอให้เราอยู่ได้สบายสบายแต่ฉันกับสามีก็บอกกับพ่อไปว่าเราสองคนไม่เคยทำสวนมะขามเลยเราจะช่วยอะไรพ่อได้บ้างพ่อของเขาก็ใจดีนะคะ พ่อบอกว่าค่อยๆเรียนรู้และศึกษากันไปเดี๋ยวก็เป็นหลังจากที่ได้คุยกับพ่อแล้วพวกเราก็สบายใจมากขึ้นอย่างน้อยก็ไม่อดแน่ๆหลังจากที่ฉันกับสามีได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้านฉันก็ได้ช่วยทำสวนมะขามตอนแรกๆบอกเลยนะคะว่าเหนื่อยมากเหนื่อยจนแทบจะถอดใจเลยค่ะแต่พอทำไปเรื่อยๆก็เริ่มชินละไม่เหนื่อยมากเหมือนแต่เดิม แล้วพอถึงหน้ามะขามออกฝกักฉันนี่ตื่นเต้นมากเลยค่ะพ่อของสามีได้มาเรียกพวกเราแต่เช้าบอกว่าให้ไปช่วยกันเก็บมะขามฉันก็งงนะคะว่าการที่ว่าไปเก็บมะขามคืออะไรพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวก็รู้พอไปถึงพ่อก็เก็บมะขามอย่างชำนาญพ่อเก็บมะขามอย่างมีฝีมือมากค่ะ เปลือกไม่มีแตกเลยค่ะพ่อบอกว่าให้เราสองคนลองลอง,ลองทำแบบพ่อดูให้เลือกเอาว่าจะทำแบบไหนที่ว่าจะเก็บได้เร็วขึ้นทุกคนลองคิดดูสิคะว่ามะขามอ่ะกิ่งมันเหนียวนะคะมันก็จะเก็บยากหน่อยผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันจึงเก็บได้ไม่มากหรอกค่ะค่อยๆเก็บไปแต่พ่อของสามีนี่สิคะเขานี่แรงดีเหมือนกับหนุ่มๆนะคะเก็บนี่ แป๊บเดียวละค่ะได้เยอะแยะเลยค่ะชั้นนี่กับสามีต้องนั่งมองพ่อของสามีทำแล้วก็อดขำไม่ได้ค่ะแต่ก็ยอมรับเลยนะคะว่าพ่อของสามีนี่เก่งและแรงดีสุดๆไปเลยค่ะนี่นะคะพ่อของสามีฉันสุดยอดไหมล่คะคะเขาเก็บแป๊บเดียวได้ถึงสามยกเลยนะคะชันกับสามีที่เป็นทั้งหนุ่มทั้งสาว ยังทำได้ไม่เหมือนพ่อของสามีเลยค่ะ